ต่ำ เออมดลูกต่ำเนี่ยมันเกิดได้หลากหลายสาเหตุคือหนึ่งบางทีทำงานนวดในตัวเป็น เพราะอะไร อั้นอุจจาระอั้นปัสสาวะแล้วมันจะหน่วงท้องใช่ไหมหรือเวลาเรามีรอบเดือนหรือบางคนเนี่ยชอบเวลา ปัสสาวะชอบเบ่ง เบ่งปุ๊บเนี่ยมดลูกมันก็เริ่มเลื่อนลงเลื่อนลง หรือเวลาเรามีลูกแล้วเราไม่ได้อยู่ไฟไม่ได้เข้ากระโจมไม่ได้เอ่อดันมดลูกเนี่ยมันก็เกิดอะไรมดลูกหย่อนลง แล้วอายุมากขึ้นปุ๊บระบบของแรงดันหรือการควบคุมมดลูกมันก็จะหย่อนลงมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วยิ่งคลอดลูกสักสองคนสามคนนี่จบเลย นะครับบางคนสาวๆก็เป็นมดลูกต่ำ ที่บอกเวลานั้นมีลูกยากอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามดลูกต่ำก็เกิดได้ครับสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายช่วยก็เกี่ยวกับเรื่องการขับถ่าย ลมนะลมในช่องท้องเห็นไหมบางทีเราทำงานอั้นปัสสาวะอั้นอุจจาระไว้มันก็ตีขึ้น
อั้นตดบ่อย
ลมในช่องท้องมันเยอะใช่นะเขาเรียกว่าการอั้นก็เกิดขึ้นได้ก็ทำให้ช่วยเกี่ยวกับการไล่ลม หรือผู้หญิงเกี่ยวกับรอบเดือนก็ช่วยได้ที่รอบเดือนมาไม่ปกติอย่างเงี้ยอ่านี่การนวดท้องก็จะช่วยได้นะครับหรือบางคนไม่ค่อยถ่าย ท้องผูกสองวันสามวันแล้วไม่ถ่ายก็ช่วยได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ช่วยสำหรับคนที่ ที่เราจะนวดท้องให้เขาหรือคนที่มีอาการปวดหลัง ปวดหลังปวดหลังเนี่ยนวดหลังอย่างเดียวไม่หายต้องนวดท้องด้วยมันจะช่วยได้เพราะเรากดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปตรงที่หลังเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยกดปุ๊บนะมันจะรู้สึกมีอะไรมาทิ่มที่หลังเราเห็นไหมมันคือตัวสัมพันธ์กัน ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเส้นประธานสิบมาก็จะรู้เลยว่าทุกส่วนเริ่มที่ท้อง แล้วมันก็จะแตกแขนงไปที่ขาไปที่แขนไปขึ้นศีรษะไปที่หลัง นี่เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของมันนะครับเกี่ยวกับที่ท้องนี่คือการช่วยแต่ก่อนจะนวด ก็ต้องถามอีกหนึ่งผ่าตัดไหม ผ่าตัดเกินจากสองปีไม่เป็นไรถ้าต่ำกว่าสองปีไม่ได้ อ่าต้องถามแล้วเป็นไหมอ่าไม่มีหนึ่งในระหว่างที่จะกดมีรอบเดือนไหม
ๆอืม
ถ้าไม่ถ้ามีอยู่ไม่ได้ อ่ากินข้าวนานหรือยังถ้าต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้
หิวแล้วจ้ะตอนนี้
อ่าอย่างนี้ไม่เป็นไรนะต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงส่วนมากนวดท้องเนี่ยขอให้นวดช่วงเช้าจะดีที่สุด เพราะเป็นช่วงที่ท้องกำลังว่าง มันจะได้ผลมากกว่าที่เรานวดช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วผ่าตัดแล้ว ตั้งครรภ์แน่นอนไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับอ่านี่คือสิ่งที่ห้าม ถ้าไม่ใช่นวดผู้ชายตั้งครรภ์ไหมคะ เหมือนหมอไม่มีความรู้อ่ะเออโอเคผ่าตัดไหมอะไรไหมนะครับหรือสังเกตดูอ่ะไม่มีรอยแผลก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเปิดมาปุ๊บมีรอยแผล ก็ต้องถามแหละผ่าตัดนานกี่ปีหรือยังสมมติผ่าตัดมาเพิ่งได้สักสองเดือนสามเดือนเงี้ยไม่นวด ถ้าเกินสองปีแล้วไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเค อ่ะไม่ต้องไม่ต้องมาร์กก็ได้ ถ้าอ่ะมันมีข้อสองอย่าง ถ้านวดแบบเรากันเองสมมติว่าเราเป็น แต่เราไม่ใช่ให้ใครนวด มดลูกต่ำเวลานั่นปวดเจ็บมดลูกใช่ไหมวิธีง่ายๆ เห็นกำแพงใช่ไหม เอายกขาเนี่ยให้มันชิดกับกำแพง ให้ก้นเนี่ยแนบกับกำแพงไว้อย่างนี้ แล้วทำช่วงเช้าก่อนเข้าห้องน้ำ จะช่วยได้เลย คือเอามือเราเนี่ยแหละ จิกบริเวณเกือบหัวหน่าว จิกลงไป จิกตรงนี้แล้วก็ล้วงไปนิดหนึ่ง แล้วก็งัดขึ้นโกยขึ้นมาอย่างนี้ ทำเองประมาณ
ขณะที่เรายกขาใช่ไหม
ใช่ ให้ก้นติดกับผนังไว้
เรากดดันขึ้น
อ่าเพราะเรายกนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอ่า ยกเองไม่ได้ ก็เอาก้นให้ติดกับผนัง แล้วก็นั่นไว้ก็อันนี้ยกขึ้นมา เออ จุกจิกลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา ช้าๆ ค่อยๆ ไม่ต้องทำเร็ว เพราะมดลูกมันจะค่อยๆลอยตัวขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ทำอย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่งก็ เออสองสามวันครั้งหนึ่ง สองสามวันครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้น ต่อไปประจำเดือนเราดีขึ้น แล้วก็เวลาเราเข้าห้องน้ำห้องเนื้อมันก็จะรู้สึกว่าไม่หน่วง เวลาเรานวดลูกค้าหนักๆมันก็จะไม่หน่วง เห็นปะบางคนเป็นเหมือนมีลมออกมา บางคนเป็นอย่างนั้นว่าเฮ้ยทำไมมดลูกเหมือนมันจะหลุดอ่ะ นั่นแหละครับ เนี่ยก็คือวิธีนวดสำหรับตัวเอง แต่ถ้าเรานวดให้ลูกค้า นวดลูกค้าทั่วไปที่มีอาการปวดหลังอะไรก็ปกติ